สวัสดีครับ อ่า วันนี้เรามาดูชุดหุ้มเบาะของ Ranger Next Gen กันนะครับ ปีโมเดลประมาณ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ กำลังทำตลาดอยู่ สำหรับวันนี้จะเป็นรุ่น Ultimate Kevlar นะครับ ก็คือด้านข้างเนี่ยจะเป็นหนัง Kevlar หนัง Kevlar จะเป็นหนังแต่งเนาะ หนังสังเคราะห์ พี วี ซี ขึ้นรูปนะครับ มันก็จะมีความแข็งกว่าตัวหนังปกตินิดนึงนะครับ แต่ช่วยในการสวยงามนะครับ อ่าทำให้เข้ารูปสวยงามแบบนี้ งานตัดตรงรุ่น Next Gen นะครับ ข้างหลังก็จะมีกระเป๋าให้ทั้งสองข้างนะครับ อ่า หนังเป็นตัวนี้เนี่ยรับประกันให้สองปี สีหนังสีหนังมีให้เลือกมากกว่า สิบหก สีนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถ ทักเข้ามาได้เพื่อดูแบบลายและดูสีหนังนะครับ อ่า สอบถามเข้ามาได้เลย รุ่นนี้ก็มีคนถามเยอะนะ อ่า งานสวมทับไม่ต้องรื้อนะครับ ของเดิมยังเป็นผ้านะครับ รุ่นนี้ อ่า ยังเป็นผ้าอยู่ เรียบร้อย ขอบพระคุณมากครับ